สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Dr. Awe ค่ะ สถานีแห่งการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเองในด้านต่างๆนะคะ คลิปนี้ อาจารย์จะพูดถึงเรื่องของความรักค่ะ รักแบบไม่พังด้วยพลัง EQ สามสิบเอ็ด วัน เปลี่ยนรักทั้งชีวิต ตอนนี้เป็นตอนที่ สิบสี่ แล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะก็จะอาจจะเป็นสถานการณ์ ความรักความสัมพันธ์ ของหลายๆท่าน ที่อาจกำลังเผชิญอยู่ณขณะนี้ค่ะ ตอนที่ สิบสี่ จะพูดถึงในเรื่องของ ของตาย แล้วก็จะพูดถึงเรื่องของ การยอมทน เพราะหวังว่าเขาจะเห็นความดี มันใกล้เคียงกันมากเลยนะคะเนี่ย ยอมทน เพราะหวังว่าเขาจะเห็นความดีของเรา ทนไปเรื่อยๆ บางทีมันไร้จุดหมายนะคะ วันนี้ก็คุยกันแล้วกันค่ะ ซึ่ง บางทีนะคะ บางทีเรายอมทน เราก็หวังว่าสักวันหนึ่ง เขาก็จะเห็น ความดี หรือเห็นในความรัก หรือเห็นในความภักดีของเรา ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นกับดักทางใจ ที่คนจำนวนไม่น้อยคิดอยู่เลยนะคะ เคยไหมล่ะคะ ที่รู้สึกว่า ตัวเอง อยู่ในความสัมพันธ์ที่เหมือนของตาย คืออยู่ไปเรื่อยๆ โดยหวังว่าสักวัน เขาจะเห็นคุณค่าของเรา แต่ยิ่งนานวัน มันยิ่งเจ็บ มันยิ่งรู้สึกไร้ค่า รู้สึก ไร้ตัวตน จำคลิปที่สองของอาจารย์ได้ไหมคะ นี่ก็จะเป็นเหตุอันหนึ่งนะคะที่ หนึ่งบวกหนึ่ง แล้วมันเท่ากับศูนย์ เพราะมันจะต้องมีฝ่ายหนึ่งที่ ไม่ไม่ให้ค่า หรือ ปฏิบัติไม่ดีกับอีกฝ่ายหนึ่ง หรือละเลย ที่จะใส่ใจห่วงใยดูแล พอมารวมกันนะคะ แรกๆอาจจะรัก แต่พออยู่กันไปแล้วมันก็จะเป็น หนึ่งบวกหนึ่ง เท่ากับศูนย์ สูญเสีย เสียศูนย์ เสียความมั่นใจ รู้สึก เหมือนคุณค่าตัวเองลดลงไปเรื่อยๆค่ะ ซึ่งอันนี้จะต้องถามตัวเองก่อนเลย แล้วเราต้องยอมรับตัวเองนะคะว่า เอ๊ะ เรากำลังอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ไหม บางทีเราเป็นกับดักของของตายอะค่ะ คือบางทีเราก็จะไป ไปยอมทน ทนเพราะรัก ทนเพราะว่า เอ้ย คบกันมาหลายปีมากเลย หรืออยู่ด้วยกันมาหลายปีมากๆ มันมีความผูกพัน หรือทนเพราะว่ายังไงก็ยังดีกว่าไม่มีไหมอะ กลัวการสูญเสีย แล้วก็แอบหวังว่า อ่ะๆ สักวันเขาจะเห็นความดีของเรา ซึ่งอย่างเงี้ย พอทำแบบนี้ไปเรื่อยๆอ่ะ มันทำให้เราลดคุณค่า ตัวเรารู้สึกเลยว่าเราไร้ค่าลงไปเรื่อยๆอ่ะ ถามว่าสถานการณ์แบบนี้เจ็บไหมอ่ะ เจ็บมากนะ เนี่ย หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ แล้วเราก็ แล้วเราก็ปล่อยให้มันเป็นศูนย์น่ะ ยกเว้นว่า อ่ะ โอเค เรา เราเลี้ยงตัวเองไม่ได้ เราต้องพึ่งพิงเขา นี่อีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่ถ้าอย่างเงี้ย มันเป็น คือมันพังในเชิงโครงสร้างแล้วไง เหมือนกับเราไปบวกกับคน ไปร่วมชีวิตกับคนที่ไม่มีคุณสมบัติของการที่จะเป็นคู่กันน่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ อันนี้ตั้งแต่โครงสร้างเราค่อยๆทำความเข้าใจแล้วค่อยๆยอมรับค่ะ ทีนี้ถ้า ถ้าเราได้เรียนรู้เรื่อง อี คิว นะ ความฉลาดทางอารมณ์อย่างเงี้ยนะคะ อี คิว เนี่ยจะช่วยให้เรากลับมาถามตัวเองนะคะว่าการยอมทนเนี้ยทำให้หัวใจของเราสุขหรือทุกข์ คือมันจะค่อยๆให้เราอะถามตัวเองและเห็นเลยว่านี่คือสุขหรือทุกข์ ก้อนเนี้ยสุขหรือทุกข์นะคะ หรือบวกหรือลบ อันนี้มันจะทำให้เรามองเห็นใจตัวเราได้ชัดขึ้นค่ะ งั้นถ้าเราได้กลับมาถามตัวเอง แล้วพอถามบ่อยๆเนี่ย เราจะมีคำตอบ และเราจะกำหนดเป้าหมายใหม่ในการที่จะจัดการชีวิตเราค่ะ คือไม่ต้องรอให้มัน มันพังหรอก เพราะว่าตั้งแต่โครงสร้างมันก็เหมือนเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการเห็นความจริงของใจตัวเองเนี่ย มันคือก้าวแรกในการปลดกับดักของตายนะคะ มันไม่มีใครอยากเป็นของตายหรอก และยิ่งถูกปฏิบัติแบบเนี้ย อาจารย์ว่า โอ้โห มันเป็นเรื่อง เป็นเรื่องทำร้ายจิตใจของผู้หญิงหรือของคู่ของเราเนี่ยอย่างรุนแรงเลยนะ ถ้าใครถูกปฏิบัติเป็นของตายเนี่ยนะคะ ทีนี้นอกจากเรามองเห็นใจตัวเองแล้วเนี่ย เราก็มาดูมุมมองของความรักบ้างนะคะ รักที่ดีเนี่ยมันไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าจะต้องยอมทนเพื่อพิสูจน์นั่นพิสูจน์นี่พิสูจน์โน่นนะ มันไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรหรอกค่ะ ความรักที่ดีเนี่ยมันก็คือการเรียนรู้ การเติบโต การสนับสนุนซึ่งกันและกัน เติบโตไปด้วยกัน จูงมือกันไป ทุกสุขร่วมกัน มันไม่ต้องพิสูจน์นะคะ เพราะฉะนั้นปรับมุมมองความรัก ความรักที่แท้ก็ไม่ต้อง ไม่ต้องขอ ขอให้เธอเห็นคุณค่าฉันหน่อย ไปร้องขอ <laughs> มันก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะเห็นคุณค่าเนี่ย มันไม่ต้องร้องขอค่ะ เขาจะทำเองนะคะ ความรักที่แท้ต้องไม่ขอเห็นคุณค่า แต่ต่างฝ่ายทั้งคู่เนี่ย ต่างจะต้องเห็นคุณค่าซึ่งกันและกัน โดยแบบ โดยเป็นธรรมชาติอะ ออกมาจากใจอะนะ ค่อยๆทวนนะคะ ค่อยๆฟัง ค่อยๆทวน ทีนี้อาจารย์ให้เทคนิค เทคนิคของแบบเวลาที่เราเรียนรู้เรื่อง อี คิว นะคะ อาจารย์ก็จะให้เทคนิค อี คิว สำหรับคนที่รู้สึกว่านี่ฉันเป็นของตายนะ เทคนิคแรก ฝึกฟังเสียงหัวใจตัวเอง เทคนิคนี้การบ้านก็คือจดบันทึกความรู้สึกประจำวัน ว่าวันนี้อยู่ด้วยแล้วเจอเขาแล้วอย่างเงี้ย สุขหรือว่าเจ็บมากกว่า เจ็บยังไงเขียนเลย เพราะอะไร คำไหนที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดี หรือกิริยาอะไร ภาษากายยังไง หรือความห่างเหินหมางเมินอะไร จดความรู้สึกเลยค่ะ จดไปพร้อมกับกิริยาท่าทางอะไรต่างๆ เราก็รู้แล้วแหละว่าอันเนี้ยอยู่ต่อเนี่ย อยู่ด้วยมันสุขหรือว่ามันเจ็บกว่า อันนี้คือการรู้นะ รู้ตัวเอง ฟังเสียงหัวใจตัวเอง ส่วนอีกเทคนิคหนึ่ง ถ้าเรารู้สึกว่าตอนนี้เรากำลังเป็นของตาย เราสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา แต่ก็สุภาพนะคะ แทนที่เราจะโทษว่า เธอละเลยฉัน เธอเห็นฉันเป็นของตาย อันนี้ไม่พูดนะคะ ถ้าเราอุตส่าห์เรียนเรื่อง อี คิว มา เราก็จะต้องบอกโดยที่ไม่ไปกล่าวโทษ แต่เราจะต้องบอกว่า เออ ฉันรู้สึกว่าเรา เราใส่ใจกันน้อยลงเนอะ หรือแทบจะไม่ค่อยใส่ใจกันเลยเนอะช่วงหลัง อันนี้อาจารย์ว่าพูดได้ ก็สื่อสารแบบตรงไปตรงมานะคะ แต่ไม่ได้กล่าวโทษ สื่อสารความรู้สึกของเราได้ วงเล็บ ส่วนเขาจะฟังหรือไม่ฟัง <laughs> หรือนิ่งเฉยกับคำพูดของเรานะคะ มันก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่เราต้องทำหน้าที่ของตัวเราให้ดีค่ะส่วนอีกเทคนิคหนึ่งนะคะ ก็คือให้ตั้งขอบเขตที่ ที่ชัดเจน การรักตัวเองเนี่ย มันไม่ได้ มัน มันไม่ได้เป็นสิ่งที่เราจะต้องยอมทุกอย่างนะ เรารักตัวเอง เราก็ต้องไม่ยอมให้ความสัมพันธ์แย่ๆ มาทำลายคุณค่าเรา มาทำลายคุณค่าในใจของเรา มาทำลายความรักซึ่งเป็นสิ่งที่สวยงามจากใจของเรา อย่าให้พฤติกรรมแย่ๆ ของคู่ของเราอะ ถ้ามันทำอะเนาะ มาทำร้ายเรา มาทำร้ายจิตใจเรา การเป็นของตายเนี่ย มันอาจทำให้เราอยู่ในความสัมพันธ์ได้ มันอาจจะทำให้เรายืดอายุความสัมพันธ์ แต่ตัวเราอะต้องรับผิดชอบความเจ็บเต็มๆเพียงคนเดียวเลยนะ การเป็นของตายมันก็ไม่ได้ทำให้เรามีความสุขนะ ถ้าอยากมีรักที่ไม่พังเนี่ย อาจารย์อยากให้เราเริ่มเห็นคุณค่าของตัวเราก่อนค่ะ แล้วความรักที่ดีก็จะเห็นค่าของเราเช่นกัน ในคลิป อี คิว ดีขึ้นได้ใน สามสิบเอ็ด วัน มันมีเรื่องของการเห็นคุณค่าในตัวเอง ลองไปย้อนฟังนะคะ ลองดูค่ะ แล้วก็ท่านใดที่มีคำถามนะคะ ก็ส่งมาให้อาจารย์ได้เลย อาจารย์ก็จะทยอยตอบนะคะ ท่านใดต้องการเข้ากลุ่มทำกลุ่มโคชชิ่งก็ส่งข้อความหาอาจารย์ได้เช่นเดียวกันนะคะ กลุ่มมันชื่อประมาณเหมือนแบบเติมใจให้ก้าวไปได้อะไรประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะ ขอบคุณที่ติดตามอาจารย์มาถึงวินาทีนี้เลยค่ะ แล้วก็ติดตามอาจารย์ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ